เขามีคำถามมาบอกว่าส่วนแบ่งรายได้ของฉันเป็นอย่างไรเขาบอกว่าส่วนแบ่งรายได้หมายถึงเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมตามที่ระบุไว้ในข้อตกลง <coughs> ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับพาร์ทเนอร์กับ YouTube นะฮะนี่เลยครับส่วนแบ่งรายได้หมายถึงเปอร์เซ็นต์รายได้นะครับ เราได้รับมาจากเปอร์เซ็นต์เนาะ ไม่ได้รับมาแบบตรงๆอะเนาะใช่ไหมสมมติว่า ลงโฆษณามา10 บาทให้เรา5 บาทอย่างนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมมันเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับ ก็ ดีนะครับเขาแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เรา <laughs> ดีไม่จับไม้สั้นไม้ยาวใช่ไหม โอ้ยโอ้ย ไฟกระพริบ
ไฟกระพริบไฟกระพริบ
นี่แหละ
ส่วนแบ่งรายได้ ยังไม่ได้รายได้เลย
ฉันเป็นอย่างไร นั่นแหละส่วนแบ่งรายได้หมายถึงเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ชัดเจนไหม
อ่านภาษาไทยหนูก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกอ่านภาษาอะไรหนูก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก เพราะหนูปึก
<laughs> ก็นี่แหละก็คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์ไงมันไม่ได้เป็นแบบอะไรนะ
<laughs>
ยอดเต็มใช่ไหม เออประมาณนั้นแหละ ก็ หาเรื่องทำคลิป <laughs>